ดูบ้านใหม่โคราชคุณรู้จักไหมเสี่ยแป้งมันพันล้าน
ครับ โอ้โหแน่นอน
คุณวีรศักดิ์ หวังศุภกิจโกศลนะคะก่อนหน้านี้การเลือกตั้งปี 2562 อยู่กับพรรคภูมิใจไทยแต่ตอนนี้ปี
ครับ
2566 จะมาสู้ศึกเลือกตั้งในนามของพรรคเพื่อไทย
อืม
ติดตามจากคอลัมน์บ้านใหญ่คับสนามกันค่ะ
คนใหญ่คับสนาม เสี่ยแป้งมันพันล้านเสริมเพื่อไทย วีรศักดิ์ หวังศุภกิจโกศล ปั้นอาณาจักรธุรกิจแป้งมันเอี่ยมเฮงอุตสาหกรรม มูลค่าเป็นพันล้านบาท แถมชาวบ้านหนุนให้เป็นกำนันแหนบทอง2 สมัย ก่อนก้าวเข้าเวทีการเมือง แม้จะเกิดในครอบครัวยากจนลูกดก เรียนจบแค่ป.7 เพราะต้องทำนาทำไร่หาเงินส่งเสียน้องๆ แต่ก็กลับไปเรียนกศน.ต่อจบปริญญาตรี กลายเป็นไอดอลกศน. VIP นี่คือกำนันป้อวีรศักดิ์ หวังศุภกิจโกศล หนึ่งในบ้านใหม่ที่ใครมองข้ามไปไม่ได้ ล่าสุดเข้าร่วมทัพกับเพื่อไทย สานฝันแลนสไลด์ในนครราชสีมา ข้ามฝั่งจากภูมิใจไทยที่เคยช่วยปักธงสสในสังกัดได้3 คนในปี 62 ได้นั่งรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ แต่ก็หวุดหวิดวืดเก้าอี้ เนื่องจากเคยถูกศาลตัดสินว่ามีความผิดคดีรุกที่ในเขตสปก. 1,200 ไร่ แต่เจ้าตัวปฏิเสธยืนยันว่าคดีจบไปแล้ว ปี 64 ยังมีเรื่องบัญชีทรัพย์สินหนี้สินที่แจ้งปปช.ไม่พบหนี้สินกว่า 10,000 ล้านบาทของกำนันป้อและภรรยาที่เคยยื่นเมื่อเข้ารับตำแหน่งรัฐมนตรีครั้งแรก ถูกตั้งข้อสงสัยว่าหนี้นับหมื่นล้านหมดไปในเวลาแค่2 ปี เจ้าตัวแจ้งว่าหนี้ 9,000 ล้านไม่ใช่หนี้ที่ก่อเอง แต่เกิดจากการเซ็นค้ำประกันทางธุรกิจให้คนอื่น เมื่อมีการชดใช้แล้วหนี้ส่วนนี้จึงหายไป กำนันป้อเคยเป็นหัวคะแนนใหญ่ของนักการเมืองระดับชาติมาก่อน แม้แต่แรมโบ้เสสกลอัฐาวงศ์ก็เกื้อกูลกันช่วยเหลือกันมาเพิ่งจะทางใครทางมันก่อนการเลือกตั้งปี 62 หลังจากแรมโบ้เข้าร้องกกต.โคราช กล่าวหามีกลุ่มนักการเมืองใหญ่ให้หัวคะแนนกว้านหาบัตรประชาชนชาวบ้านด้วยจุดประสงค์ต้องสงสัย แต่ที่หนักหน่วงที่สุดคือสายสัมพันธ์ภายในกับระดับบิ๊กในภูมิใจไทยงอนแง่นเกินกว่าจะฝืนต่อไปได้ เป็นเหตุผลสำคัญทิ้งพรรคไปซบเพื่อไทย กำนันป้อแอบตั้งหวังไว้หลายเก้าอี้ในโคราช 2 ในจำนวนนั้นคือน้องชายกับหลานชายแท้ๆ ทั้งสองเขตแข่งกับสสปัจจุบันสังกัดภูมิใจไทย และยังมีคู่แข่งจากบ้านใหญ่รัตนเศรษฐ์ทั้งคู่ศึกใหญ่ท้าทายบารมีแค่ไหน ไม่มีใครรู้ดีเท่ากำนันป้อ